ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ความคืบหน้านะครับคดียุบพรรคกกต.เนี่ยส่งก้าวไกลขึ้นทางด่วนไม่ทำตามขบวนการก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตามที่เราทราบนะครับว่ากกต.นะครับได้มีการส่งนะครับเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับยุบพรรคก้าวไกลซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็มีขั้นตอนและระเบียบของกกต.เองซึ่งแน่นอนครับว่าตามที่เราทราบตามข้อมูลนะครับที่พรรคก้าวไกลออกมาว่าแนวทางการต่อสู้คดีของพรรคก้าวไกลเนี่ยก็มีประเด็นนี้ประเด็นที่ว่ากกต.เนี่ยนะครับได้ดำเนินการในการยื่นคำร้องเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะมีขั้นตอนและระเบียบของกกต.เองที่ออกมานะครับเมื่อปี 256 เดือนกุมภาพันธ์ 256 นะครับแล้วก็เอาระเบียบเนี่ยนะครับมาอบรมนักการเมืองพรรคการเมืองว่านะครับอะไรบ้างที่จะทำให้พรรคการเมืองโดนยุบพรรคและนะครับวิธีการที่จะยื่นนะครับที่ให้ยุบพรรคการเมืองเนี่ยจะต้องทำยังไงแต่สุดท้ายแล้ววันนี้นะครับกกต.เนี่ยไม่ทำตามระเบียบของตัวเองนะครับไม่ทำตามระเบียบของตัวเองซึ่งแน่นอนครับการที่ไม่ทำตามระเบียบของตัวเองยื่นนะครับคำร้องนะครับที่ไม่เป็นไปตามระเบียบไม่เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยมันจะกลายเป็นโมฆะหรือเปล่านะครับมันเป็นการยื่นไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับที่พรรคอนาคตใหม่ วันนี้นะครับที่อาคารอนาคตใหม่พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงความคืบหน้าการต่อสู้คดียุบพรรคซึ่งนะครับ ซึ่งเน้นย้ำถึงขบวนการยื่นคำร้องของกกต.ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและกำลังทำให้การยุบพรรคมี2มาตรฐานจึงจำเป็นจะต้องเริ่มขบวนการใหม่ในชั้นพิจารณาของกกต.ให้ถูกต้องตามกฎหมายเสียก่อน กกต.เนี่ยกำลังทำให้ขบวนการยุบพรรคเนี่ยมี2มาตรฐาน ขบวนการยื่นคำร้องยุบพรรคก้าวไกลของกกต.เนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายและกำลังทำให้ขบวนการยุบพรรคมี2มาตรฐานกกต.อ้างว่าในกรณีของพรรคก้าวไกลใช้แค่พรบพรรคการเมืองมาตรา 92 การกระทำน่าจะนำไปสู่การยุบพรรคก็สามารถยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบพรรคได้แล้วเพราะมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า ทั้งที่ในมาตรา 93 ซึ่งระบุถึงขบวนการยื่นคำร้องของกกต.ก็เขียนเอาไว้ชัดเจนมีความต่อเนื่องกันกับมาตรา 92 ดังนั้นมาตรา 92 และมาตรา 93 ต้องใช้ประกอบกันเสมอไม่สามารถแยกเป็นกรณีกันได้ถ้าใช้แยกกันเมื่อใดหมายความว่า2มาตรฐานในการยื่นยุบพรรคทันทีโดยบางพรรคที่กกต.ต้องการให้ใช้ขบวนการแบบรวดเร็วก็จะใช้เฉพาะมาตรา 92 แต่พรรคใดที่กกต.อยากชะลอขบวนการให้ช้าหน่อยก็ใช้มาตรา 92 ประกอบกับมาตรา 93 ถ้าปล่อยให้ใช้แยกกันย่อมหมายความว่ากกต.กำลังเร่งส่งพรรคก้าวไกลขึ้นทางด่วนส่วนพรรคอื่นใช้ทางธรรมดาซึ่งเป็น2มาตรฐานที่ต้องตั้งคำถามว่ากกต.สามารถใช้ดุลยพินิจเช่นนี้โดยไม่ต้องมีการถ่วงดุลและมีส่วนร่วมได้ด้วยหรือพรรคก้าวไกลนะครับจึงยืนยันว่ากกต.เองไม่สามารถที่จะตีความตามมาตรา 92 แยกออกจากมาตรา 93 ได้ไม่เช่นนั้นจะเกิด2มาตรฐานขึ้นมาโดยทันทีไม่ว่าพรรคการเมืองใดก็ควรได้รับการปฏิบัติด้วยมาตรฐานเดียวกันต้องเปิดโอกาสให้พรรคที่ถูกร้องได้รับทราบข้อเท็จจริงและข้อต่อสู้ทางกฎหมายในชั้นของกกต.ไม่สามารถปล่อยให้การยุบพรรคมี2ช่องทางได้กกต.ไม่ทำตามระเบียบที่กกต.นะครับออกเองเมื่อปี 2556 นะครับพรบ.พรรคการเมืองมาตรา 93 ระบุว่าเมื่อปรากฏต่อนายทะเบียนว่าพรรคการเมืองใดกระทำการตามมาตรา 92 ให้นายทะเบียนรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานตามหลักเกณฑ์ที่กกต.กำหนดดังนั้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 กกต.จึงออกระเบียบว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริง และพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมืองโดยมีสาระสำคัญคือกกต.ต้องเปิดโอกาสให้กับผู้ที่ถูกร้องเนี่ยมีโอกาสรับทราบข้อกล่าวหาและโต้แย้งด้วยหลักฐานในชั้นกกต.นอกจากนี้ระเบียบดังกล่าวยังถูกตอกย้ำด้วยเอกสารการสิ้นสุดของพรรคการเมืองและการเปรียบเทียบปรับที่กกต.จัดทำขึ้นโดยการอบรมแนวทางและการดำเนินงานให้แก่สาขาของพรรคการเมืองและตัวแทนของพรรคการเมืองประจำจังหวัดเมื่อเดือนพฤศจิกายน 256 เอกสารนี้นะทำผังเอาไว้ชัดเจนว่าเมื่อปรากฏว่ามีพรรคการเมืองใดกระทำตามผิดตามมาตรา 92 กกต.ต้องดำเนินการขบวนการอย่างไรบ้างซึ่งไม่ว่าจะออกมาในทางใดก็หนีไม่พ้นขบวนการที่ต้องเปิดโอกาสให้กับผู้ถูกร้องได้รับทราบข้อเท็จจริงอย่างเพียงพอและมีโอกาสโต้แย้งพยานหลักฐานในชั้นกกต.ไม่มีทางด่วนหรือว่าทางธรรมดาไม่มีข้อใดที่มีการระบุว่าเพียงมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าก็สามารถส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาได้ทุกพรรคนะครับทุกคดีจะต้องอยู่ในขบวนการเดียวกันทั้งหมดแต่ขบวนการนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลการยื่นคำร้องครั้งนี้จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับก็วันนี้พรรคก้าวไกลนะครับก็บอกว่าการยื่นคำร้องของกกต.เนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายถ้าไม่ชอบด้วยกฎหมายแสดงว่าคำร้องนี้ต้องโมฆะหรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ